เทศภาณยักษ์หรือสวดภาณยักษ์เนี่ยทำมา ตั้งแต่ สมัย สุโขทัย ราชธานีมาแล้ว ก่อนเป็นพิธีในวัง ทำเจ้าพระมหากษัตริย์ แล้วค่อยมาขยายผลมาสู่ชาวบ้าน แต่เป็นพิธีที่ดีมาก ใครได้เข้าแล้วก็ถือว่ามันเป็นกำไรชีวิตเนี่ย เพราะ เขาจะสวด แบบเหมือนกับเสียงโหยหวน คือมนุษย์เราเนี่ยได้ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบอย่างเงี้ยอาตมาว่ามันจะเพิ่มรสชาตินะ แต่ว่ามันเสียงธรรมะนะ เราก็เอาใช้ธรรมะ คือใช้ขันติความอดทนโสรจะความเสงี่ยมนั่นแหละ คือพระเจ้าสอนให้เราอดทน ปัจจุบันนี้ชาวพุทธเราไม่ค่อยอดทน แล้วจึงไม่ค่อยมีธรรมะไง ลูกจึงฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าน้องตาย อย่างไม่น่าจะมีนี่มันเป็นสัญลักษณ์ บอกเหตุลางร้าย แก่ชาวพุทธไทยแล้วว่า อันตราย วัดอินทรามก็จะจัดงาน สวดภาณยักษ์ รับปีใหม่ 57 13 เมษายน ซึ่งภาณยักษ์นั้นวัดอินทรามนั้นไม่ได้จัดมา 20 ปีแล้ว หลังจากปีพ.ศ. 35 จัดสมัยนั้นก็มีคนมามืดฟ้ามัวดินเลยระดับอภินักสวดผู้ยิ่งใหญ่ ในวงการรู้จักว่าเจ้าคุณองค์นี้สวด ภาณยักษ์ที่ไหนก็ มี เต้นมีโดดมีอะไรกันมากมายละนั้นก็ ขอเชิญญาติโยมมาร่วมพิธีนี้โดยพร้อมเพรียงกันใน วันที่ 13 เมษาเป็นต้นไปนี่ทางวัดก็จะ เริ่มแจก ผ้ายัน อันนี้เป็นผ้ายันภาณยักษ์ ซึ่งทางวัดก็ได้ทำ ขึ้น โดยใช้ผ้า จีวรเก่า ที่ทิ้งแล้ว เอามา ให้ลงซักฟอกย้อมเสร็จแล้วก็มาตัดแล้วก็สกรีน ก็ดีใจว่า มีร้านศรัทธา เขาสกรีนให้โดยคิดแต่ค่าสีเท่านั้น นั้นก็จะนำผ้า ยันภาณยักษ์ แล้วก็เกจิ5 องค์ แจกทั่วประเทศ